บูธ MG ก็ พาไปดูคันบนเวที MG4 รับสติกเกอร์นะฮะสีชมพูมี 8 คัน only นี่ มีแค่ 8 คันนะครับ นะฮะ สีชมพูอย่างที่บอกคือการเลือกสติกเกอร์ของเขานี่ สีมันฉ่ำเงาดีนะ ที่ผมบอกนะครับเห็นไหม ปกติเราก็จะไม่ wrap นะ ในตำแหน่งเซ็นเซอร์นี่เขา wrap มาด้วยสวัสดีครับ นะฮะ โอ้โห คือปกติเนี่ยคนที่ซื้อ MG4 เนี่ยครับ เขาซื้อ MG4 เป็นรถไฟฟ้าเนาะแล้วก็สเปคเขาถือว่า จี๊ดจ๊าดจัดจ้านนะครับมอเตอร์วางด้านหลังนะครับ มันก็เลยขับสนุกเหมือนรถขับหลังเลยเหมือนรถยุโรปนะครับขายดีมากๆที่อังกฤษนะ พอมาเป็น MG4 เวอร์ชันไทยนะครับลูกค้าก็รับข่าวสารมาโหมันเหมือนรถซิ่งเหมือนรถสปอร์ต ส่วนใหญ่ลูกค้าก็เลยเป็นผู้ชายนะครับคราวนี้ เขาจะบอกว่ารถเขาเนี่ยก็หวานเหมือนกันแต่มันยังไม่มีสีนี้มาจากโรงงานแต่ทำให้ดูว่าแต่งขึ้นเหมือนกันแล้วก็จะบอกว่า บอกเป็นในๆว่า ให้คุณผู้หญิงรับรู้ว่ารถ MG4 เนี่ยขับได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ นี่ ใครสนใจ wrap สติกเกอร์ถามว่ามันจะอยู่ได้กี่ปี โดยพื้นฐานนะเขาก็จะบอกว่า 3 ปีขึ้นนะครับแต่ก็เอาพูดแบบรักกันนะผมว่าเอาแบบมันไม่เสื่อมสภาพแล้วแบบจอดรถในร่มดีๆเลยเนี่ยก็ประมาณสัก2บวก นะครับหลังจากนั้นก็ลองคุยกับเขาดูว่าตอนเอามาลอกสติกเกอร์เนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานสีพื้นข้างในเนี่ยคุณอาจจะซื้อเป็นสีขาวสีดำสีฟ้าเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายในการลอกไหมนะครับแต่เบื้องต้นเท่าที่รู้เหมือนว่าราคาไม่ได้ขึ้นนะครับแต่มีแค่8คันนะฮะ ใครดีใครได้สำหรับ MG4 สีชมพู wrap สติกเกอร์นะ ก็ลองดูนะครับส่วน ใครอยากดูตัวจริงก็มาที่งานนะครับไม่รู้8คันมานับคันนี้ป่ะนะฮะ ฉะนั้นลูกค้าก็จองได้แค่7คันเดียวคันนี้เป็น demo ไปแล้วอ่ะ นะฮะ ก็ลองดูนะครับมาที่บูธของ MG ได้นี่ แล้วก็มาบูธ MG มีอะไรเขาก็มีหมดนะมีรถไฟฟ้าสไตล์ wagon คือ EP เนี่ยครับ MG EP ตัวนี้ขายดีนะ มีคนซื้อไปทำอะไรวะ ไปวิ่ง Grab นะครับ ผมเนี่ยเพิ่ง เรียก Grab ไปที่สนามบินนะ ก็เรียกเป็นรถเราจะเลือกได้ Grab ทั่วไปนะครับ แล้วก็ Grab SUV Grab Premium นะผมกด Premium ปกติมันจะต้องเป็นแบบ ซีรีส์3 E-Class อะไรอย่างนี้นะ ล่าสุดเป็น EP มานะครับ ก็ได้ความกว้างความพรีเมียมของเขาก็คือมันก็สะอาดเนาะมาจอดไม่เหม็นควันมันเงียบมากมาจอดรอเรานะ เป็นรถไฟฟ้านะครับ แต่ช่วงล่างเนี่ยมันก็เหมือนแบบจริงๆ มันเหมือนรถตลาดทั่วไปนะครับ นะแต่ผู้ให้บริการเนี่ยคือแพลตฟอร์ม Grab ก็ให้เขาเป็นรถพรีเมียมในกลุ่มของรถ Grab เหมือนกัน นะครับก็เหมาะมากถามน้องๆเขาบอกว่า คือมันคุ้มอะนะครับถ้าซื้อรถเก๋งมาต้องมาคิดอีกติดแก๊สไหมติดแก๊สรถก็โทรมอะไรเงี้ยเอามาวิ่งงานเขาบอกคุ้มมากนะครับ สำหรับ EP นะ แล้วก็มี MG5 นะฮะเบนซิน 1,500 นี่สปอร์ตเลยสีเหลือง โหสุดจริงนะครับ หมดยางมีอะไรให้ดูอีก อันนี้ VS VS นี่ขายไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้ขายไม่ค่อยดี นะฮะกระแสอ่ะพาไปดูนู่นดีกว่า ไปดูตัวฮอตฮิตของเขา HS นี่ก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับ มันมีตัว PHEV นี่ตัวฮอตฮิตคือตัวนี้ Maxus 9 โอ้โห เป็นไงครับ นะคนที่มาดูรถเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ครอบครัวนักธุรกิจนะครับ เพราะว่ารถมันเป็นรถ MPV ประตูสไลด์ แต่เป็นไฟฟ้าแท้ๆ100%นะครับ แล้วราคาเนี่ย โห ถ้าไปเทียบกับ Alphard Vellfire คือราคามันถูกกว่าเยอะมากนะฮะ2ล้านกลางนะครับ2ล้าน5กับ2ล้าน7ในตัวท็อปนี่ ได้รถไซส์นี้แล้วนะฮะ เรามีรีวิวแล้ว หรือยัง มีแล้วนะครับ ไปหาดูได้ในช่อง DriveAutoBlog เรามีรีวิวแล้วเช่นกันนี่ Maxus 9 นะครับ มีประเด็นเหมือนกันนี่ใช่ไหม มีประเด็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะเอารถไปรีวิวหน่อย และอธิบายให้ฟังถึง ฟีเจอร์ฟังก์ชันอาจจะมีเรื่องของ ความเข้าใจในการใช้งานนะครับ แต่หน้าตามันได้เลยนะ พอเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย โอ้โห นะมันไม่ต้องการ ประจุ ID ต่างๆ มันดีไซน์รถมานี่แบบ ดูหรูหราดูบึกบึน ดูลึกลับนะครับ ดูรวยด้วยนะ รวยไหมก็รวยนะ ซื้อรถคันละ2ล้าน2ล้าน4 2ล้าน5นี่ฮะ คันนี้2ล้าน7ตัวท็อป เนี่ยบอกไว้หมดเลยเนี่ยรับประกัน5ปี160,000ตัวนี้2ล้าน7อุ้ย นะฮะ เดี๋ยวไว้เราเอารถมารีวิวยาวๆอีกสักทีหนึ่งนะครับ เบาะน่านั่งมาก นะฮะ เบาะเขาน่านั่งมากนี่สำหรับ Maxus 9 หรูสุดๆนะครับ นะ กดไปกดมาประตูมันจะพังไหม บอกว่าชอบประตูหลุดออกมา นี่มีสวิตช์กดไฟฟ้านะครับไม่ต้องดึงแล้ว นี่เป็นไงเปิดประตูท้ายแบบ smooth สุดจริง